สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Honda Civic 4 Door นะคะ รถยนต์ปี 1995 นะคะ คันนี้สีเทานะคะทุกท่าน ราคา 49,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา ใช้เบนซินน้ำมันล้วนนะคะทุกท่าน ไม่เคยติดแก๊สค่ะ แอร์เย็น วิทยุ กระจกไฟฟ้า ล้อแม็กแท้ญี่ปุ่นนะคะ สีสวยงามค่ะ ราคา 49,000 บาทนี่ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะ รถอยู่ที่สายไหมนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ 49,000 บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ภายนอกสีสันยังสวยงามตามรูปเลยนะคะ ภายในก็โอเคนะคะทุกท่านเดิมๆค่ะ แผงประตูสวยๆคอนโซลเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ล้อแม็กก็ยังสวยงามนะคะ เบาะมีขาดบ้างตามรูปเลยนะคะทุกท่าน มีตำหนิบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ